วันนี้จะพามาดูการผลิตน้ำร้อนใช้ในครัวเรือนนะคะซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในต่างประเทศค่ะ เมื่อผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์แห่งหนึ่งในเนเธอร์แลนด์นะคะได้นำพลังงานส่วนเกินมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ นวัตกรรมการผลิตน้ำร้อนนี้นะคะเป็นไอเดียของบริษัทที่ชื่อว่า Nerdalize ค่ะผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ในเนเธอร์แลนด์โดยต้องการแบ่งปันพลังงานจำนวนมากที่เหลือใช้จากกระบวนการทำงานของเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์สู่ภาคครัวเรือน เนื่องจากการทำงานของคอมพิวเตอร์ประเภทต่างๆ ตลอดจนแล็ปท็อปและอุปกรณ์เทคโนโลยี wearable ต่างๆ ก็มักจะมีการปล่อยพลังงานส่วนเกินออกมาในรูปแบบความร้อน ซึ่งบริษัทก็จะนำเซิร์ฟเวอร์ไปติดตั้งในบ้านที่ต้องการรับบริการ จากนั้นค่ะก็ตั้งค่าแปลงพลังงานความร้อนส่วนเกินเข้ากับกระบวนการผลิตน้ำประปาภายในบ้าน ซึ่งนวัตกรรมนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับเครื่องทำน้ำอุ่นและเครื่องซักผ้าด้วยบริษัทยืนยันนะคะว่าถ้ามีการติดตั้งระบบนี้จริงจะช่วยให้แต่ละบ้านนั้นลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้ปีละ สามร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังช่วยลดปริมาณการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้อีกด้วย ขณะที่แม่ข่ายของเซิร์ฟเวอร์บริษัทเองก็จะได้รับการระบายความร้อนอย่างต่อเนื่อง โดยทางบริษัทค่ะมีแผนจะนำเซิร์ฟเวอร์นี้ไปติดตั้งในบ้าน สี่สิบสอง หลัง เพื่อนำร่องนะคะแล้วก็ติดตามผลการใช้งานปัจจุบันทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะเพื่อได้พลังงานสะอาดมาดูแลทั้งธุรกิจและสิ่งแวดล้อมของโลก เห็นได้ชัดจากการที่บริษัทยักษ์ใหญ่ต่างเรียงแถวหันมาลงทุนกับพลังงานสะอาดอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็น Apple IKEA หรือ Google ซึ่งก็หวังว่าจะช่วยลดคาร์บอนให้กับโลกใบนี้โดย Google ได้เริ่มโครงการ Renewable Energy Cheaper Than Coal ด้วยการทำสัญญาณร่วมกับบริษัท Solar City เอฟ เอฟ พี โดยใช้เงินลงทุน สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับการผลิตไฟฟ้าให้กับอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน หลังคาเรือนใน สิบห้า รัฐของสหรัฐเป็นเวลา สิบสอง เดือนขณะที่ Apple ค่ะ ลงทุนไปกับโครงการพลังงานหมุนเวียนมูลค่า แปดร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซื้อโครงการของ California Flat Solar Project เพื่อผลิตพลังงานสะอาดแจกจ่ายให้กับผู้คน หนึ่งแสน ครัวเรือน ส่วนอีเกียก็ไม่น้อยหน้านะคะ ลงทุนไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับพลังงานหมุนเวียนเพื่อลดคาร์บอนของบริษัท จะเห็นได้เลยนะคะว่าบริษัทต่างๆหันมาให้ความสนใจกับเรื่องของพลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะไม่ใช่ดูแต่ bottom line หรือว่าตัวเลขทางธุรกิจหรือว่ากำไรเพียงอย่างเดียวแต่หันมาสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บริษัทได้ทิ้งไว้กับโลกใบนี้แล้วก็พยายามที่จะจัดการให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดค่ะ